สมหมายถอนหายใจเฮือกใหญ่มองกองหนังสือภาษาไทยบนโต๊ะอย่างเหนื่อยหน่ายทำไมภาษาไทยมันยากอย่างนี้นะ เขารำพึงครูรัตนาใจดีเดินเข้ามาในห้องเรียนพร้อมพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นวันนี้ครูจะสอนเรื่องการผันวรรณยุกต์สมหมายพยายามตั้งใจฟังแต่ก็สับสนระหว่างไม้เอกไม้โทจนรู้สึกท้อแท้และเผลอหลับไปบนหนังสือเรียนครูรัตนาในความฝันสมหมายเอ่ยถ้าเธอไม่เข้าใจคำไทยคำไทยก็จะพาเธอไปยังดินแดนที่ไม่มีเสียงเธอต้องออกเดินทางไปหาความรู้ สมหมายลืมตาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดรอบตัวเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆแต่กลับไม่มีเสียงไว้เด็ดเลยผู้คนพยายามจะพูดคุยกันแต่ก็ไม่มีเสียงออกมาสมหมายพยายามจะเรียกหาพ่อแม่แต่ก็ไม่มีเสียงออกมาจากปากของเขาเขาตกใจมาก ที่นี่ที่ไหนกันนะทำไมไม่มีเสียงเลยทันใดนั้นเองก็มีตัวอักษรภาษาไทยตัวหนึ่งลอยเข้ามาหาเขามันคือกอไก่เจ้ากอไก่พยายามจะบอกอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่มีเสียงสมหมายจึงชวนเจ้ากอไก่เดินทางไปด้วยกันสมหมายกับเจ้ากอไก่เดินทางมาถึงป่าที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์รูปร่างแปลกตาพืชเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายสระในภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นสระอาสระอาสระอีสระอีสระอุสระอูสมหมายสังเกตเห็นว่าเมื่อเขาไปสัมผัสสะแต่ละตัวก็จะมีเสียงของสนนนดังขึ้นมาว้าวที่นี่มีเสียงด้วยเจ้ากอไก่กระโดดดีใจเมื่อมันเข้าไปรวมกับสะอาก็กลายเป็นคำว่ากาและมีเสียงกาดังขึ้นมาสมหมายเริ่มเข้าใจแล้วว่าสะคือสิ่งที่ทำให้พยัญชนะมีเสียงหลังจากนั้นสมหมายและเจ้ากอไก่ก็เดินทางมาถึงทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่นี่มีเครื่องหมายแปลกอกลอยอยู่เต็มไปหมดนั่นคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเมื่อเจ้ากอไก่ไปรวมกับสะอาและใส่ไม้เอกก็กลายเป็นคำว่ากาและมีเสียงกาดังขึ้นมาเมื่อใส่ไม้โทก็เป็นก้าสมหมายสนุกกับการทดลองผันเสียงคำต่างๆเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าวรรณยุกต์คือสิ่งที่ทำให้คำมีเสียงสูงต่างๆกันเมื่อสมหมายเข้าใจเรื่องสะและวรรณยุกต์แล้วเขาก็เดินทางต่อไปจนมาถึงเมืองที่เต็มไปด้วยพยัญชนะสะและวรรณยุกต์มากมายผู้คนในเมืองต่างพยายามรวมกันเป็นคำแต่ก็ยังสับสนอยู่สมหมายจึงช่วยพวกเขาสมหมายลองเอากอไก่มารวมกับสะอาแล้วใส่ไม้โทสิจะได้คำว่ากาทันใดนั้นเสียงกาก็ดังขึ้นมาผู้คนในเมืองต่างดีใจที่ได้ยินเสียงเป็นครั้งแรกพวกเขารวมกันเป็นคำต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องบ้านรถดอกไม้ทำให้เมืองนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสมหมายสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนโต๊ะเรียนเขามองไปยังหนังสือภาษาไทยอีกครั้งแต่คราวนี้เขากลับเห็นตัวอักษรและเครื่องหมายต่างๆชัดเจนขึ้นเขารู้สึกสนุกกับการผันคำว่ากากากาครูรัตนาสมหมายเป็นอะไรไปซาดูเหมือนจะมีความสุขนะผมเข้าใจแล้วครับครูภาษาไทยไม่ได้ยากเลยถ้าเราเข้าใจสกับวรรณยุกต์ตั้งแต่นั้นมาสมหมายก็ตั้งใจเรียนภาษาไทยมากขึ้นเพราะเขารู้แล้วว่าการเรียนรู้ภาษาไทยคือการผจญภัยที่น่าสนุกและจะพาเราไปสู่โลกที่มีเสียงและมีความหมาย